สวัสดีครับ คลิปเรียนภาษาจีนแบบชิลๆนะครับ เลเวลที่สอง วันนี้ก็มาถึง EP ที่สามแล้วนะครับ สละเวลาวันละไม่ถึง ยี่สิบ นาที ได้ความรู้ภาษาจีนดีๆกลับไปกับผมเหล่าซือเต้ยครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ คำศัพท์แรกนะครับคือคำว่า 星期 แล้วก็ 周 นะครับ เอ่อสองคำนี้นะครับ คำว่า 星期 กับคำว่า 周 นะครับ มีความหมายเดียวกันนะครับจริงๆแล้ว 星期 กับ 周 แปลว่าสัปดาห์นะครับ แต่ว่าเราซื้อจะสอนเทคนิคให้จำว่าวันด้วยครับ แต่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วคำว่า 星期 กับคำว่า 周 แปลว่าสัปดาห์นะครับ แต่เราซื้อให้ จำไปด้วยว่าวันนะครับอ่าเราซื้อให้จำไปด้วย เดี๋ยวจะรู้ว่าใช้ยังไงนะครับ ต่อมา 点点点แปลว่าโมง แปลว่าจุด แปลว่านาฬิกานะครับ โอเค ต่อมาครับ 见见见แปลว่าพบ แปลว่าเจอ เวลาคนจีนเขาบอกว่า bye bye แล้วเจอกันเขาจะพูดว่า 再见 นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครเรียนภาษาจีนก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ อ่าเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับว่า 星期 กับคำว่า 周 มีความหมายเดียวกันนะครับ จริงๆแล้ว 星期 กับ 周 แปลว่าสัปดาห์นะครับ แต่ว่าคราวนี้ในสัปดาห์มันก็มีวันทั้งเจ็ดใช่ไหมครับ เราซื้อเลยให้จำไปด้วยว่า 星期 กับ 周 สื่อถึงวันด้วยก็ได้นะครับ นี่เราจะใช้ในตรงจุดนี้ครับ 星期一周一 วันจันทร์ โอเคนะครับคำว่าวันจันทร์ภาษาจีนจะพูดว่า 星期一 หรือ 周一 ก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ เวลาเราใช้เราก็เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าจากประสบการณ์ตรงเขาจะนิยมใช้ 星期 มากกว่านะครับ นิยมใช้ 星期 มากกว่า โอเคครับ 星期二周二 นะครับ วันอังคารนะครับ 星期三周三 วันพุธนะครับ เริ่มนับหนึ่งที่วันจันทร์นะครับ ภาษาไทยคนไทยจะนับหนึ่งที่วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ คนจีนจะนับหนึ่งที่วันจันทร์ครับ 星期四周四 นะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ 星期五周五 วันศุกร์ 星期六周六 วันเสาร์นะครับ แต่คราวนี้วันอาทิตย์จะพิเศษนะครับ อ่าดูก่อน ทบทวนก่อนนะครับ คำว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ภาษาจีนพูดได้สองอย่างนะครับ 星期 หรือ 周 ก็ได้นะครับ แต่มีวันอาทิตย์นะครับ พูดได้สองอย่างอีกทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเลยแบ่งเป็นสี่งงใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่าง 星期日星期日周日นะครับ ต่อมา 星期天星期天周天นะครับคำว่า日หรือคำว่าคำว่า日หรือคำว่าเทียนสื่อถึงวันอาทิตย์ได้ทั้งคู่ แล้วภาษาจีนคำว่าวันอาทิตย์วันทั้งเจ็ดในสัปดาห์จะใช้คำว่าซิงชีหรือโจก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าวันอาทิตย์วันเดียวจะพูดว่าซิงชี日หรือโจ日หรือซิงชีเทียนหรือโจเทียนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แต่เราซื้อแนะนำว่าใช้ซิงชี日หรือซิงชีเทียนอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่า เพราะว่านี่จากประสบการณ์ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้แบบนี้กันมากกว่านะครับ โอเค ต่อไป星期几周几วันอะไร 几คือเท่าไหร่กี่ใช่ไหมครับ星期几周几ก็คือวันอะไรนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากซิงชีกับโจแล้วอันนี้เราซื้อเอามาให้เลยนะ มีคำว่าหลี่ป้ายด้วย แต่หลี่ป้ายไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะครับ เราซื้อแทบไม่ค่อยเห็นเลยนะ ก็ถ้าวันจันทร์ก็หลี่ป้ายอีวันอังคารหลี่ป้ายเออวันพุธหลี่ป้ายซานหลี่ป้ายซื่อแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมเราซื้อเอามาสอนซะเยอะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อเรียนภาษาจีนเนี่ย เราซื้อเรียนมาแค่ซิงชีอ่าแต่พอคราวนี้เราซื้อเรียนจบมาเราซื้อเอามาใช้งานเราซื้อเจอคำว่าโจ เราซื้อก็ไปไม่เป็นเลย <laughs> แล้วคราวนี้พอดีเราซื้อมาเจอคำว่าหลี่ป้ายอีก เราซื้อก็งงอีก ว่าเอ้าหลี่ป้ายอีหลี่ป้ายเออมันแทนวันทั้งเจ็ดได้ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเอามาเขียนหรือเอามาสอนหนังสือวันนี้เราซื้อก็เลยเอามาทั้งสามอย่างเลย ให้นักเรียนที่เรียนกับเราซื้อรู้ว่าวันทั้งเจ็ดมันพูดได้สามอย่างนะซิงชีโจแล้วก็หลี่ป้ายนะครับ พูดได้สามอย่างจะใช้อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราแต่ว่าแนะนำให้ใช้คำว่าซิงชีอันนี้เป็นคำแนะนำส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะนิยมใช้คำว่าซิงชีมากกว่านะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่แม่นตัวเลขจีนนะครับ อันนี้เข้าไปดูได้เลยครับ คลิปช่องดังนะครับ ช่องนี้ช่องเหล่าซือเต้ยนะครับ ก็คลิปที่ชื่อว่าเทคนิคจำตัวเลขจีน search ไปแบบนี้เลยนะครับ เทคนิคจำตัวเลขจีนหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปใต้คลิปนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างบทเรียนกันเลยดีกว่านะครับ今天星期几？今天星期几？今天วันนี้นะครับ星期几วันอะไร今天星期几วันนี้วันอะไรนะครับ今天星期日เห็นไหมครับที่เราซื้อบอกส่วนใหญ่จะนิยมใช้แบบนี้มากกว่านะครับ今天星期日今天วันนี้ 星期日วันอาทิตย์今天星期日วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ต่อมา ยาว ค่อยๆไปทีละคำนะครับสู้ๆ你今天要去哪里吗？你今天要去哪里吗？你คุณ今天วันนี้要ต้องการ去ไป哪里ที่ไหน吗ไหมไหมนั่นเอง你今天要去哪里吗วันนี้คุณต้องการไปที่ไหนไหม หรือถ้าภาษาพูดก็คือวันนี้คุณต้องการไปไหนไหมนั่นเองนะครับ ต่อมา我今天不要去哪里我今天不要去哪里我ฉัน今天วันนี้不ไม่要ต้องการ去ไป哪里ที่ไหน我今天不要去哪里วันนี้ฉันไม่ต้องการไปที่ไหนนะครับอ่านี่คือความหมาย ต่อมา那我们今天去书店那我们今天去书店那นั้น我们พวกเรา今天วันนี้去ไป书店ร้านหนังสือ那我们今天去书店นั้นก็คืองั้นครับงั้นวันนี้พวกเราไปร้านหนังสือโอเค那我们去书店งั้นวันนี้พวกเราไปร้านหนังสือปะแบบเนี้ย几点去几点去几กี่点点แปลได้สามอย่างใช่ไหมครับโมงนาฬิกาหรือจุดก็ได้จุดที่เราจุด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 เนี่ยนะครับกี่โมงไป แปลเป็นไทยก็คือไปกี่โมงนั่นเองนะครับ十一点去十一点去十คือเลขสิบ 一คือเลขหนึ่ง十一สิบหนึ่งสิบเอ็ดไงครับ点โมง去ไป十一点去ไปสิบเอ็ดโมงนะครับ书店见书店见โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีนะครับเราซื้อเขียนผิดเดี๋ยวเราซื้อขอแก้นิดนึงนะครับ อันนี้อันนี้เขียนผิดนะ ชูอ่า ชูนะครับ แล้วก็เตี้ยนอ่านี่อันนี้โทษทีนะครับเราซื้อเขียนผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบ โอเค书店见书店见นะครับ书店见เอา เดี๋ยวอุตส่าห์ลบแล้วแป๊บนึง อ่ะ 书นะครับ 书店แปลว่าร้านหนังสือใช่ไหมครับ 见แปลว่าเจอ书店见ก็คือเจอกันร้านหนังสือนะครับโอเคครับ เราไปต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ก็มาถึง การเขียนหนังสือนะครับวันนี้ตัวสอนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปทีละสเต็ปกันนะอันนี้ตัวซิงชีใช่ไหมครับ ซิงเขียนข้างบนก่อนแล้วค่อยเขียนข้างล่างนะครับข้างบนก็สี่เหลี่ยมเนาะเราเขียนสี่เหลี่ยมมาหลายคลิปหลาย อี พี กันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าสี่เหลี่ยมในภาษาจีนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเบี้ยว เออเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว อ่า ปึ๊บ สี่เหลี่ยมเสร็จแล้วครับต่อมาตัวซังนะครับ อ่าแล้วก็ขีดขวาง โอเคนะครับอันนี้เราซื้อเขียนเบี้ยวนิดนึงเดี๋ยวเขียนให้ใหม่แล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามานับขีดกันนะครับ e เดี๋ยวนะ二三四五六七八九อ่ามีทั้งหมดเก้าขีดนะครับตัวชีอ่าอันนี้ตัวปรับเซียนนะครับของมือใหม่ แบ่งซ้ายขวานะครับแบ่งซ้ายขวา ตัวซ้ายนะครับ ขีดขวาง ขีดลงเดี๋ยวเดี๋ยว ขีดลง แล้วก็ขีดลงแบบนี้นะครับแล้วก็ขีดขวางข้างในสองขีด สั้นๆแล้วก็ขีดขวาง แล้วก็ตวัดซ้ายตวัดขวาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแค่ฝั่งซ้ายนะครับต่อไปตัวขวาตัวขวาคือตัวเยื่อที่แปลว่าเดือนที่เราเรียนไปคราวก่อนใช่ไหมครับ โค้งให้มัน แล้วก็ไปแบบนี้ ตวัดขึ้นแล้วก็ขีดข้างในสองขีดครับ โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเรานับขีดกันนะครับ 一二三四五六七八九十十一十二จัดไปสิบสองขีดเบาๆครับสำหรับตัวอักษรตัวชีนะครับ 星期แปลว่า สัปดาห์นะครับ แต่ว่าเรามาใช้ในเรื่องของวันได้ด้วยนะครับต่อมาคำว่า โจนะครับเอาโจหาย ต่อมาคำว่าโจนะครับโจ โจก็แปลว่าใช้ในเรื่องของวันได้ด้วยนะครับ ทำกรอบให้ก่อนนะครับคล้ายตัวเยื่อเนาะเยื่อที่แปลว่าเดือนนะครับ อ่าปึ๊บ แล้วก็ ทำข้างใน แบบนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบี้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 ยว แบบนี้นะครับแล้วก็ทำตัวสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ไอ้ตรงนี้นี่คอมมันโค้งให้เราซื้อนะครับเราซื้อไม่ได้โค้งเองนะความจริงต้องเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาเขียนใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเขียนอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ครับโค้งลงมาแล้วก็เฉียงโค้งนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อดูนะถ้าหักแบบนี้คอมมันจะหักให้เราซื้อไหมแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคไม่โค้งนะครับอันนี้คอมมันโค้งให้เราซื้อนะ อ่าแล้วเราก็ละเลงตัวในกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคแล้วก็สี่เหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับอันนี้ตัวโจนะครับอ้าวลืมนับขีด 一二三四五六七八แปดขีดนะครับ อ่าต่อไป อันนี้เตี่ยน เตี่ยนแปลว่าจุดนะครับแต่ว่าถ้าใช้ในใช้ในนาฬิกาแปลว่าโมงก็ได้นะครับ เขียนรูปดูคล้ายคล้ายธงเนาะคล้ายธงนะ แล้วก็สี่เหลี่ยม อ่าแล้วก็จุดสี่จุดจุดสี่จุดจุดที่หนึ่งไปทางซ้ายนะครับแล้วสามจุดที่เหลือไปทางขวานะครับ อ่าทิกเล็กๆน้อยๆนะครับอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะมานับขีดกันแล้วนะครับ 一 เอาเบี้ยว 一二三四五六七八九อันนี้ก็คืออักษรเตี่ยนนะครับที่แปลว่าโมงแต่จริงๆแปลว่าจุดด้วยนะครับอ่าโอเค ตัวอักษรต่อมาเจี้ยนวันนี้ก็เป็นตัวอักษรของตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เจี้ยน ทำกรอบให้มันก่อน แล้วก็ขีดข้างในครับ อืมแล้วก็ลากลงมาปึ๊ก ไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นนะครับ อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราซื้อขอทำเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราซื้อขอทำให้มันหักแบบนี้หน่อยนะอ่า เพราะว่ามันจะได้ไม่โค้งคอมไม่งั้นคอมมันจะโค้งให้อัตโนมัตินะครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วครับตัวเจี้ยนนะครับอ้อตัวนี้แนะนำบอกไว้ก่อน ระวังนะอันนี้ เดี๋ยว ถ้าเขียนแบบนี้จะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับตัวเจี้ยนต้องหักแบบนี้นะครับต้องหักแบบนี้นะต้องหักแบบนี้อย่าลืมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมใจเจียนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ EP สี่ครับผมใจเจียนครับ